สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับ LeeLa Channel วันนี้นะครับเราก็จะมาเบรก Developer Note ของเดือนมกราคมกันนะครับ ตัว Developer Note นี้นะครับจะเป็นการสื่อสารจาก พี ดี ของเกม King's Raid นะครับว่าในอนาคตเนี่ยต่อไปเนี่ย King's Raid จะมีการพัฒนาคอนเทนต์อะไรบ้าง และจะมีการปรับเปลี่ยนคอนเทนต์อะไรบ้างนะครับเราก็จะสามารถโฟกัสการปั้นฮีโร่หรือว่าโฟกัสการลงทุนตัวละครในอนาคตได้ถูกเนาะ สำหรับใครนะครับที่ติดตามตัว Developer Note นะครับเราก็จะสามารถวิเคราะห์แล้วก็ลงทุนปั้นตัวละครไปลงคอนเทนต์ที่เกม King's Raid Focus นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูตัว Developer Note กันครับว่าเกม King's Raid เนี่ยจะมีการพัฒนาไปแนวทางไหน จะมีการปรับปรุงคอนเทนต์ไหนให้น่าเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็เข้าไปดูกันเลย ทางเกมเนี่ยก็มีการพัฒนาแล้วก็มีการปรับปรุงคอนเทนต์โดยวันนี้นะครับเขาจะมาบอกว่าเราจะปรับปรุงคอนเทนต์อะไรบ้างที่เป็นคอนเทนต์เก่าๆที่ไม่ค่อยน่าสนใจนะครับโดยคอนเทนต์แรกนะครับก็จะเป็นคอนเทนต์ Guild War นะครับ สรุปจากหัวข้อนี้นะครับคอนเทนต์ Guild War เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ค่อยมีคนสนใจลงนะครับมี Guild Active ที่ลงคอนเทนต์ Guild War เนี่ยน้อยมากๆนะครับทางเกม King's Raid นะครับก็จะมีการปรับปรุงคอนเทนต์นี้นะครับโดยอย่างแรกเลยนะครับที่จะ drop ใบรีออปชั่นเพื่อนๆก็มีโอกาสได้ใบรีออปชั่นนะครับห้าใบเลยสำหรับการเล่นคอนเทนต์ Guild War นะครับในส่วนนี้นะครับก็จะมีการปรับปรุงและพัฒนารางวัลของคอนเทนต์ Guild War นะครับอย่างแรกเลยนะครับรางวัล Challenger แล้วก็ Royal Master นะครับก็จะมีการปรับปรุงรางวัลที่ดีขึ้นนะครับ แล้วในส่วนของการจบซีซั่นเราก็จะได้เหรียญ Medal ของ Guild War เนี่ยมากขึ้นคูณสองในทุกๆ tier เลยนะครับเพราะว่าไอตัวคอนเทนต์ Guild War เนี่ยเล่นนานถึงสิบสัปดาห์เลยนะครับแต่รางวัลเนี่ยไม่ค่อยน่าดึงดูดเนาะเวสป้าก็เลยมีการปรับรางวัลเพิ่มนะเป็นแรงจูงใจให้คนอยากเล่นคอนเทนต์นี้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วจะมีส่วนของ Buff Saver นะครับของ Content Guild War เนี่ยทำให้เรามีโอกาส drop ไอตัว Reforge Ticket ในหัวข้อที่ผ่านมามากยิ่งขึ้นด้วยนะครับถ้ากิลไหนติดอันดับ หนึ่งถึงสาม นะครับเซเวอร์นั้นก็จะได้ buff โอกาสที่จะ drop เหรียญไอตัว Reforge Ticket มากขึ้นในเซเวอร์นั้นไปเลยนะครับ ในส่วนของ Guild War Shop นะครับไอตรงส่วนเนี้ยเขาก็จะมีการปรับปรุงเหมือนกันนะครับอย่างแรกเลยก็คือจะมีการขายไอพวก Technomagic Ticket แล้วก็ Reforge Ticket นะครับหรือว่าตั๋วใบรีของเรานั่นเองนะครับ พอผมอ่านมาถึงตรงนี้แล้วผมก็รู้สึกว่าผู้พัฒนาเน่ะเล็งเห็นแล้วว่าไอตัวใบรีออปชันเนี่ยหายากมากจริงๆนะครับมีเป็นพันมีเป็นหมื่นใบก็ไม่พอนะครับเขาก็เลยใส่ไอตัวใบรีออปชันเนี่ยเข้ามาในทุกคอนเทนต์เลยนะครับ เพื่อเป็นแรงจูงใจให้คนอยากเล่นเกมหรือว่าอยากเล่นคอนเทนต์เขามากยิ่งขึ้นเนาะ ส่วนรางวัลในการพัฒนา ไอ ดี ต่างๆนะครับอย่างเช่นพวก Stone of Infinity หรือว่า Random Unique Gear นะครับก็จะมีการเพิ่มเข้ามาในร้านค้า Guild War เหมือนกันนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็น ไอ ดี ใหม่ผู้เล่นใหม่กำลังพัฒนา ไอ ดี พัฒนาตัวละครนะครับก็สามารถเลือกซื้อไอเทมได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นในคอนเทนต์ Guild War นะครับ แล้วก็ใน paragraph สุดท้ายนะครับเขาก็ทิ้งท้ายไว้ว่าคอนเทนต์ Guild War เนี่ยจะมีการปรับปรุงพัฒนาในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เลยนะครับ แต่ในส่วนของ World Boss แล้วก็ League of Honor หรือว่า League of Victory เนี่ยเขาก็จะมีการปรับปรุงรางวัลเนี่ยในเดือนต่อๆไปนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ หากใครชอบแนวทางการพัฒนาของ Vespa นะครับ ก็คือการเพิ่มรางวัลเพื่อเพิ่มแรงจูงใจในการเล่นคอนเทนต์ ผมว่าการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยน่าจะถูกใจเพื่อนๆที่กำลังรอรางวัลจากคอนเทนต์ต่างๆ ที่มีการปรับปรุงพัฒนาของ Vespa มานะครับ แล้วก็ในต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ Vespa เนี่ยก็จะมีการปรับปรุงเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้เล่นมากยิ่งขึ้นนะครับ Vespa เนี่ยจะมีการเพิ่ม Transcendent Page นะครับ ก็คือไอตัวหน้าจุติของตัวละครนะครับ จากเดิมที่เรามีสูงสุดได้สามนะครับ Vespa เนี่ยก็จะเพิ่มให้ขยายให้เป็น หก เลยนะครับ ผมก็หวังว่าไอ้สามช่องที่เพิ่มมาเนี่ยน่าจะเป็น สาม ช่องฟรีนะครับ ส่วนอีก สาม ช่องที่เหลือเนี่ยใครที่เสียเงินเปิด Ruby ไปแล้วนะครับ ก็จะมี หก ช่องทันทีเมื่ออัปเดตครั้งต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็แอบหวังว่า Vespa นะครับจะใจดีแจกฟรีให้ สาม ช่องนะครับ ผมก็รอของฟรีจาก Vespa อยู่นะครับ ในหัวข้อต่อไปที่จะมีการพัฒนาอัปเดตในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ก็คือการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ของเลเวลตัวละครสำหรับคนที่ลง Dispatch Battle นะครับ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่เออ น่าจะมีตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าสำหรับผู้เล่นเก่านะครับ ไอ ดี level ก็ตันไปแล้ว แต่สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ การที่จะหา level ไอ ดี เนี่ย ส่วนมากจะต้องใช้ Stamina ในการหานะครับทำให้คนที่ลง Dispatch เป็นประจำนะครับ มีปัญหาตรงนี้มากๆนะครับ level ไอ ดี ไม่ขึ้นเลย แล้วก็ในอนาคตก็จะมีโอกาสที่จะตามชาวบ้านไม่ทันด้วยนะครับ โอเคครับ มาถึงไอตัวไฮไลท์ของการอัปเดต patch ครั้งนี้เลยนะครับ ก็จะมีการ rework นะครับตัว Divine Punishment Raid นะครับ หรือว่า raid แม่มังกรของเรานั่นเองนะครับ โดยจะมีคอนเทนต์ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในอนาคตนะครับ ก็คือจะมีการเพิ่มบอส Solenis นะครับ จาก Developer Note ครั้งที่แล้วนะครับ Vespa ก็แอบบอกใบ้มาตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วว่า เขาจะโฟกัสที่ตัว Divine Punishment Raid หรือว่า raid แม่มังกรนั่นเองนะครับ สำหรับการ spoil ครั้งนี้นะครับ Vespa เนี่ยก็เลยเผยตัวคอนเทนต์ที่จะเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือการเพิ่มบอสใหม่เข้ามานั่นเองนะครับ มี mechanic บอสที่แตกต่างจากแม่มังกรนะครับ ก็คือจะมีลูกน้องนะอยู่สอง stage นะครับ เป็นบอสอยู่ สอง ตัว ถ้าเกิดเราปลดบอสได้ สอง ตัวนะครับ รางวัลในการเคลียร์บอส Solenis ก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็น mechanic ที่แตกต่างจากแม่มังกรนะครับ ก็คือเราจะต้องไปปลดมินิบอสสองตัวก่อน ก่อนที่จะมาตีตัวนางฟ้า Solenis นะครับ ถึงจะได้รางวัลมากขึ้น ในส่วนคอนเทนต์นี้นะครับก็จะเป็นคอนเทนต์ในการฟาร์ม artifact ชิ้นใหม่นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็น powerful artifact ซึ่ง artifact ที่ Vespa เพิ่มเข้ามาล่าสุดนะครับ ก็คือลูกแก้วมังกรกับหยดน้ำตาโพคลิปนะครับสองไอเทมนี้บอกเลยนะครับว่าโกงมากๆนะครับเป็น artifact ที่หาง่ายแล้วก็โกงด้วยนะครับเขาก็เลยบอกว่าไอตัวบอสที่จะเพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยก็จะพ่วงตามมาด้วย artifact อันใหม่รับประกันความโกงแน่นอนนะครับ นอกเหนือจากการเพิ่มคอนเทนต์เข้ามาใหม่แล้วนะ ตัว Vespa เนี่ยก็จะเพิ่ม Scenario Dungeon เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นการขยายขอบเขตเนื้อหาของเกมนะให้มีด้านของ Apocalypse มากยิ่งขึ้นนะครับ จะมีมุมมองของเกี่ยวกับ Goddess นะครับ หรือว่าตัวเทพธิดาของเกม King's Raid ไอตัวเนื้อเรื่องตัวนี้ก็จะไปผูกโยงกับ Constellation นะครับ ระบบจักรราศีที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใน King Raid สอง นะครับ เนื้อหาตรงจุดนี้นะครับน่าจะเป็นอะไรที่ว้าวกับผู้เล่นมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาบอกเลยว่าจะเป็นมุมมองใหม่ของเกม King's Raid และก็แฟนๆ King's Raid เนี่ยต้องคาดไม่ถึงแน่นอนนะครับ Vespa เนี่ยก็จะมีการ spoil นะครับเกี่ยวกับไอตัว cutscene ในเกมนะครับซึ่งจะมีตัวละครหลักตัวเดิมนะครับก็คือ เอฟ เอ กับคาเซลนะครับตอนนี้ก็เป็น Grey Warrior แล้วเนาะเป็น Grey Warrior ดาบหักไปเรียบร้อยนะครับมันก็จะเป็น scenario ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ เอฟ เอ กับคาเซลเนี่ยได้แยกทางจากกลุ่มตัวละครหลักนะครับเราก็มาลุ้นกันว่าตัวเนื้อเรื่องตัวนี้เนี่ยจะเข้มข้นแค่ไหนเนาะต่อไปนะครับเวสป้าเนี่ยก็มีการปรับปรุงแม่มังกรนะครับให้มีระบบ Infinite Difficult นะครับซึ่งจะเป็นการปรับตัวแม่มังกรเนี่ยให้มีความยากมากขึ้น เพิ่มความท้าทายครับให้กับผู้เล่นที่เป็นผู้เล่น High End มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับระบบเนี้ยที่ถูกเพิ่มเข้ามาเนี่ยจะเป็นการรองรับผู้เล่น End Game นะครับที่ผ่านเคลียร์คอนเทนต์ได้แล้ว แล้วก็รู้สึกเบื่อกับคอนเทนต์แม่มังกรนะครับเขาก็เลยเพิ่มกิมมิคตัวนี้เข้ามานะครับทำให้คอนเทนต์ของแม่มังกรเนี่ยน่าตื่นเต้นน่าเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งรางวัลที่ได้เพิ่มเข้ามาเนี่ยผมมองว่าเวสป้าไม่น่าจะให้รางวัลอะไรที่แบบผู้เล่นที่เติมหนักนะครับมีความห่างชั้นกับผู้เล่นที่ไม่ได้เติมเนาะเพราะว่าระบบนี้ถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อความ entertain ของผู้เล่น high end เท่านั้นนะครับไม่น่าจะต้องทำให้ผู้เล่นที่ไม่เติมตังค์เนี่ยมีความเครียดสูงเพิ่มขึ้นนะครับผมมองว่าน่าจะเพิ่มแค่ความยากและก็ความสนุกแต่คงไม่เพิ่มรางวัลอะไรให้มันแบบเวอร์วังเกินไปนะครับ ต่อไปนะครับเวสป้านอกจากจะเพิ่มคอนเทนต์สำหรับวาฬแล้วนะครับหรือว่าผู้เล่นที่เติมเงินหนักๆแล้วนะครับเวสป้าเนี่ยก็มีการเพิ่ม dungeon สำหรับผู้เล่นที่ไม่เติมเงินแล้วมีความยากลำบากในการฟาร์มแม่มังกรนะครับโดยการเพิ่ม dungeon คนบาปนะครับเป็นชื่อ dungeon ที่แบบ หามากๆนะครับเหมือนตั้งมาประชดให้กับผู้เล่นที่ไม่เติมตังค์นะครับก็คือ Grama Dungeon นะครับ dungeon คนบาปนั่นเองนะครับ ระบบนี้เป็นระบบที่เราสามารถลงมาฟาร์มเพื่อที่จะทำให้ dungeon ของแม่มังกรเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่เนื้อหาของ dungeon เนี่ยยังไม่ถูก spoil ออกมานะครับก็จะมีแค่ชื่อแล้วก็ตัวคอนเซปต์ของ dungeon นะครับให้เราเข้าใจคร่าวๆแค่นี้เองนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญนะครับของการอัปเดตครั้งใหม่ก็คือจะมี Divine Punishment Raid Rune นะครับนอกจากจะมี Artifact ใหม่แล้วนะครับ Vespa ก็ยังมีการเพิ่ม rune นะครับโดยการเพิ่มระบบการ craft rune ใหม่ขึ้นมานะครับ โดยของที่ใช้ craft rune เนี่ยจะมาจากคอนเทนต์เก่าๆที่เราเล่นผ่านมาแล้ว กับจะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มาจาก Divine Punishment Raid นะครับ ซึ่ง สอง ส่วนนี้จะเอามารวมกันแล้วก็ craft มาเป็น rune นะครับ ซึ่งระบบ rune ใหม่นี้ Vespa บอกว่าจะมีกิมมิคในการ craft rune นะครับ โดยการเพิ่ม stack rune ให้กับตัววัตถุดิบที่นำมา craft นะครับ จะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้าง rune ที่เราต้องการได้ มีการแบบพัฒนาตัวละครไปในแนวทางที่เราอยากเล่นได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบใหม่ที่ผมกำลังจับตามองนะว่าเออมันจะเพิ่มความกดดันให้กับผู้เล่นอีกหรือเปล่า เพราะว่า Vespa เนี่ยชอบมากๆเลยกับการเพิ่มคอนเทนต์ใหม่ มันก็จะทำให้ผู้เล่นที่ไม่เติมเงินรู้สึกเบื่อนะครับ เพราะว่าตามคอนเทนต์ใหม่ๆของ Vespa ไม่ทันนะครับ และผู้เล่นที่เขาเติมเงินเราก็จะผ่านคอนเทนต์ใหม่ได้ไม่ยากอะไรเงี้ย มันจะทำให้เป็นภาระของผู้เล่นที่ไม่เติมตังค์มากเกินไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับตัว Vespa เนี่ยจะเพิ่มตัว Public Test Server นะครับหรือว่าเป็นตัวแอปในการทดสอบระบบของเกม King's Raid ขึ้นมาแยกเป็นอีกแอปหนึ่งเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแอปนี้ได้ที่ Google Play แล้วก็ Apple Store ได้ตามปกติเลยนะครับ ก็ผูกกับตัว Social Account ปกติเนาะไอตัว Server Test เนี่ยก็จะมีการเพิ่มระบบการ test ที่แบบเป็นระบบ mana เข้ามานะครับ ก็จะสามารถทำให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าไปลองตัวระบบของ Battle ต่างๆในเกมได้นะครับ โดยจะมีระบบ mana แบบปกติเลย แล้วก็จะตัดระบบของ Solo Time ออกไปด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเนี่ยไม่รู้จัก Solo Time นะครับ ในเกม King's Raid เนี่ยมันจะมี Solo Time ในเกมเนาะ เวลาเราใช้สกิลเนี่ย ตัวจับเวลาในเกมเนี่ยจะถูกหยุดลงเมื่อกดใช้สกิลเนาะ มันจะเป็นลักษณะของจอดำนะ มันจะเรียกว่า Solo Time มันจะทำให้ตัวสกิลเนี่ยออกได้แล้วก็เวลาก็จะหยุดลงเนาะ ใครที่เป็นสาย Engine หนักๆนะครับ หรือว่าเป็นสายที่แบบซีเรียสกับทำ damage บอสเนี่ย การใช้เทคนิค Solo Time เนี่ยถือเป็นอะไรที่เป็นเคล็ดลับเทคนิคในการทำ damage ของ World Boss เลยนะครับ แต่ตัว Test Server เนี่ยก็จะเอาระบบนี้ออกนะครับ เพื่อทำให้เราเนี่ยมีการ test ตัวละครได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ระบบ mana เหมือนปกติเลย แล้วก็ Solo Time เอาออกนะครับ จะทำให้เรารู้ว่าตัวละครเนี่ยเราทำ damage ได้เท่าไหร่ โดยไม่ต้องพึ่ง Solo Time เนาะแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นตัว Developer Notepad ประจำเดือนมกรานะครับสำหรับความคิดเห็นของผมนะครับก็มีทั้งส่วนชอบรู้สึกสงสัยแล้วก็ไม่ชอบนะครับในการอัปเดตครั้งนี้นะครับในส่วนที่ชอบเนี่ยผมก็ชอบการอัปเดตรางวัลในคอนเทนต์ต่างๆ เพิ่มแรงจูงใจในการเล่นคอนเทนต์ต่างๆในเกม King's Raid เนาะอย่าง Guild War นะครับเป็นคอนเทนต์ที่ผมรู้สึกว่าผมลืมเล่นบ่อยมากๆนะครับเพราะว่ารางวัลเนี่ยก็ไม่ได้ดีมากนะครับไอเหรียญ Guild War เนี่ย drop มาแต่ละทีก็น้อยมากๆเลยนะครับใช้เอาไปทำอะไรก็ไม่ได้ เอาไปซื้อของที่แบบเป็นชิ้นใหญ่ๆก็รอนานมากนะหลายเดือนนะถ้าเปรียบเทียบรางวัลเนี่ยสิบสัปดาห์เนี่ยเป็นรางวัลที่นานมากๆ กว่าจะมีการแจกรางวัลใหญ่ๆครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวทางในการพัฒนาที่ผมชอบละกันนะครับ ในส่วนของความสงสัยนะครับ ก็อย่างเช่นพวกคอนเทนต์ใหม่ๆที่ถูกเพิ่มเข้ามา ผมก็สงสัยว่า Vespa เนี่ยจะทำให้เกิดความเครียดของผู้เล่นที่ไม่เติมเงินกับผู้เล่นเติมเงินเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ หากคอนเทนต์นั้นมีการเพิ่มรางวัลทำให้ผู้เล่นที่เติมเงินกับผู้เล่นไม่เติมเงินเนี่ยมีระยะห่างมากยิ่งขึ้นนะ ผมก็จะมองว่าการพัฒนาแบบนั้นอ่ะมันไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่นะครับ ในส่วนที่ไม่ชอบนะครับก็คือการที่ Vespa เนี่ยเพิ่มคอนเทนต์ใหม่เข้ามาเร็วมากๆเลยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ patch note เก่าๆนะครับ ก็คือมีการอัปเดตคอนเทนต์ใหม่เข้ามาเนี่ยถี่มากๆเลยนะ ผมมองว่าการเพิ่มคอนเทนต์ใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นการเพิ่มความเครียดให้กับผู้เล่นนะครับ ในส่วนของผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะต้องตามคอนเทนต์ของเกม King's Raid ให้ทัน ซึ่งจะเป็นอะไรที่ผู้เล่นใหม่เนี่ยปวดหัวมากๆเลยนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์มันเยอะจริงๆนะครับ ผู้เล่นเก่าเนี่ยพอโอเค แต่ผู้เล่นใหม่เนี่ยบอกเลยนะน่าสงสารมาก เพราะว่าคอนเทนต์มันเยอะนะครับทำให้เวลาเราเห็นผู้เล่นใหม่เข้ามาสักพักหนึ่งเขาก็จะอยู่กับเราไม่ได้ไม่นาน เพราะว่าเล่นไปสักพักจะรู้สึกว่าตามคอนเทนต์ใหม่ๆไม่ทัน แล้วก็หาของมาเทพไม่ทันตัวไรเดอร์คนอื่นๆนะครับ ก็จะทำให้รู้สึกท้อ แล้วก็ไม่อยากเล่นเกม King's Raid แล้วทำให้เกมเนี่ยหมดสนุกลงไปเลยนะครับ แต่โดยรวมนะครับ Developer Note อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นสำหรับผมเหมือนกันนะ แต่ก็เป็นการตั้งความหวังให้กับทีม Developer Note ทีมนี้อีกเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเขาอัปเดตมาไม่ดีไม่ถูกใจนะครับ ก็จะผิดหวังมากนะครับ ก็รู้สึกว่าไอ้ตัว Developer Note เนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้เราตั้งความหวังแล้วก็น่าจับตามองกับการอัปเดตครั้งต่อไปมากๆเลยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ถ้าชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาชมคลิปผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเวลาผมลงคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่ด้วยนะครับ โอเค หมดแล้วนะครับสำหรับ Developer Note วันนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ